เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Altis ครับปี ศูนย์เก้า เครื่องเกียร์ดีสีสวยเลยนะครับ รถบ้านนะครับคันนี้รถบ้านไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้านเจ้าของมาตีเทิร์นนะครับ รถพร้อมใช้เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น ราคาเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถบ้านราคานี้สุดคุ้มครับ สดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับ รถบ้านแท้ๆรีวิวดูกันเรื่อยๆกันครับ สีสันสวยเงางามรอบคัน เบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารยังสภาพดีครับ เบาะไม่ขาดไม่โทรมแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย เกียร์ออโต้ครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วน ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าบางๆครับ รถสวยๆเลยทีเดียว หนึ่งจุดหก ตัว E ครับ ปี สองพันแปด พิกัดดูรถอยู่ศูนย์ Toyota Used Car นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ รถสภาพดีพร้อมใช้ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ